รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนานะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับทุกเช้าวันอังคารเวลาดีตีห้าแบบนี้ทางช่อง สิบเอ็ด ครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมจำกันได้นะครับเมื่อช่วงท้ายของสัปดาห์ที่แล้วในรายการของเราผมได้เกริ่นนำกับท่านผู้ชมเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องของสินค้ามาตรฐานสหกรณ์ว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีน่าเชื่อถือในราคายุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ช่วงของต้นกล้าสหกรณ์พลาดไม่ได้นะครับเราจะมาเจาะลึกลงรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้ามาตรฐานสหกรณ์ว่ามีความสำคัญอย่างไรและจะมีวิธีการมีขั้นตอนในการขอการรับรองให้เป็นสินค้ามาตรฐานสหกรณ์อย่างไรบ้างนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์ที่รับชมรายการของเราในวันนี้กันด้วยครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับในช่วงแรกนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปเยี่ยมชมสหกรณ์เครดิตหนองห้างจำกัดที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสหกรณ์แห่งนี้เพิ่งจะได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเภทสหกรณ์เครดิตยูเนียนสหกรณ์แห่งนี้จะมีความโดดเด่นอย่างไรบ้างไปติดตามรับชมพร้อมกันนะครับในช่วงของสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีวันนี้พาคุณผู้ชมมากันที่เมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเพื่อมาทำความรู้จักกับสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อีกแห่งหนึ่งกันค่ะสหกรณ์แห่งนี้นะคะตั้งอยู่เลขที่ สองสองสาม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองห้างอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะจากการดำเนินการภายใต้อุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ประกอบกับหลักคุณธรรม ห้า ประการ คือความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเห็นใจกัน และความไว้วางใจกัน จึงทำให้สหกรณ์เครดิตยูเนียนหนองห้างจำกัดจังหวัดกาฬสินธุ์สามารถพัฒนาเจริญเติบโตมาได้อย่างเข้มแข็งและมั่นคงค่ะจนในวันนี้นะคะได้รับการยกย่องให้เกียรติเป็นสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประเภทสหกรณ์เครดิตยูเนียนนั่นเองค่ะ
สหกรณ์เครดิตยูเนียนที่นี่นะครับสามารถระดมเงินฝากได้เยอะ นะครับ เกือบเกือบห้าสิบล้านนะครับแล้วก็มีหุ้นของสมาชิกอีกเกือบสี่สิบล้านนะครับแล้วก็สามารถช่วยเหลือสมาชิกได้ นะครับในการจ่ายเงินกู้ให้กับสมาชิกโดยไม่ต้องขอกู้เงินจากที่อื่นเลยนอกจากนี้สหกรณ์ก็ยัง มีการรับฝากเงินจากเด็กนักเรียนนะครับสร้างวินัยในการออมเงินของเด็กนักเรียน
สหกรณ์เครดิตยูเนียนหนองห้างจำกัดก่อกำเนิดโดยเริ่มจากการตั้งเป็นกลุ่มเครดิตยูเนียนมิตรสัมพันธ์หนองห้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะมีสมาชิกแรกตั้งเพียง สิบ คนเท่านั้นมีเงินสะสมค่าหุ้นวันแรกเพียง สี่ร้อยสี่สิบแปดบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะต่อมานะคะจึงได้จดทะเบียนจัดตั้งเป็นสหกรณ์เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดตลอดระยะเวลากว่า สามสิบห้า ปี สหกรณ์ได้พัฒนาและเติบโตมาตามลำดับ ปัจจุบันนี้สหกรณ์มีสมาชิกสามัญถึง สองพันสี่ร้อยห้า ราย และมีสมาชิกสมทบ สามพันสองร้อยหก รายค่ะ มีทุนเรือนหุ้นมากกว่า สามสิบสี่ ล้านบาท สหกรณ์แห่งนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของการบริหารจัดการ สามารถบริหารงานได้โดยไม่ต้องกู้ยืมเงินทุนจากภายนอกแล้วก็ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการมีส่วนร่วมของสมาชิกค่ะ เพราะสมาชิกสหกรณ์ทุกคนต่างตระหนักถึงความเป็นเจ้าของสหกรณ์ร่วมกัน จึงร่วมแรงร่วมใจการพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นองค์กรหลักของชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ
เรามีความภาคภูมิใจ ที่เราได้รับพระราชทานรางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งรางวัลนี้จะเป็นสิ่ง เตือนใจ ของเราผู้นำทุกคนว่าเป็นรางวัลที่เราได้รับพระราชทานมาและจะต้องทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะเผยแพร่หลักการอุดมการณ์ของสหกรณ์ให้แพร่หลาย เพื่อให้สหกรณ์นี้เป็นฐานในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไปครับ
คุณผู้ชมคะด้วยวิสัยทัศน์ของสหกรณ์ที่ว่าเป็นสถาบันการเงินและสวัสดิการชุมชนที่มั่นคงเพื่อพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิตของมวลสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนหนองห้างจำกัดแห่งนี้จึงมุ่งเน้นส่งเสริมการออมในรูปการสะสมหุ้นและเงินฝากประเภทต่างๆมีการอบรมให้สมาชิกรู้จักการทำบัญชีครัวเรือนให้สมาชิกมีระเบียบวินัยทางการเงินมีการจัดสวัสดิการที่หลากหลายเพื่อให้บริการแก่สมาชิกส่งเสริมการพัฒนาอาชีพของสมาชิกและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และบริการด้านต่างๆอย่างครบครันค่ะ
เป็นสมาชิกสมทบของที่นี่ตั้งแต่อยู่ป สี่ อายุ ยี่สิบ ปีก็คือมาสมัครเป็นสมาชิกสามัญ ฝากสะสมไปเรื่อยๆ พอเรียนจบถึงขั้นระดับปริญญาตรีเราต้องการที่จะเรียนระดับปริญญาโท สหกรณ์ เครดิตยูเนียนหนองห้างคือมุ่งที่จะส่งเสริมทางด้านการศึกษาอยู่แล้ว ก็คือมีมีโครงการ เพื่อที่จะให้ศึกษาต่อ ก็เลยขอใช้สวัสดิการตัวนี้ เพื่อที่จะเรียนต่อจนจบปริญญาโท แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวสหกรณ์ก็คืออยากตอบแทนบุญคุณก็เลยกลับมาทำงานที่นี่ จนถึงปัจจุบันค่ะ
มาถึงในช่วงนี้นะครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านสมชายชาญณรงค์กุลนะครับจะมาพูดให้กับท่านผู้ชมฟังเกี่ยวกับเรื่องของเหตุผลและวัตถุประสงค์นะครับในการดำเนินงานเรื่องของมาตรฐานสินค้าสหกรณ์ว่าจะมีประโยชน์กับสมาชิกสหกรณ์ทั้งประเทศอย่างไรบ้างไปติดตามรับฟังได้จากช่วงนี้กันได้เลยครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขวามือผมนี่ดอกไม้ประดิษฐ์ไม่ใช่ดอกไม้สดนะครับ เป็นดอกไม้ที่ทำจาก การฝีมือ จากกลุ่มอาชีพสหกรณ์ที่ทำขึ้นมา แล้วก็วางจำหน่ายไปทั่ว วันนี้เราซื้อสินค้ามาหลายชนิดนะครับ ในความรู้สึกของเราคือเรามั่นใจได้ขนาดไหนว่าสินค้าที่เราซื้อมานั้นเนี่ยเป็นของดีตามที่เราต้องการจริง เราอยากได้ดอกไม้ที่เป็นสีสวยสด อยากได้เสื้อผ้าที่มีมาตรฐาน อยากได้สินค้าที่ซื้อมาแล้วมั่นใจได้ว่าจะได้สินค้าตามคุณภาพนั้นๆ สิ่งต่างเหล่านั้นนะครับเป็นเครื่องหมายเป็นความไม่สบายใจ กับใครหลายๆคนที่ซื้อหาสินค้าที่วันนี้ต้องยอมรับนะครับ ในตลาดสินค้าในตลาดการค้านั้นมีสินค้าอยู่หลากหลายที่วางจำหน่ายอยู่ ซึ่งทางราชการเองก็พยายามจะเข้าไปดู ว่าสินค้าประเภทอาหารมีหน่วยงานที่เขากำกับดูแลเพื่อให้สินค้านั้นเนี่ย มีความเชื่อมั่นได้ในคุณภาพและมาตรฐานบริโภคเข้าไปและไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แล้วก็เสริมสร้างสุขภาพร่างกายได้ตามมาตรฐานตามที่อาหารประเภทนั้นๆเนี่ยบ่งบอกไว้ สินค้าอีกหลายชนิดอาจจะเป็นสินค้าในเชิงอุตสาหกรรม ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวเนื่องเขาเข้าไปกำกับดูแลเพื่อให้ผลิตสินค้าได้คุณภาพตามมาตรฐาน วันนี้อาจจะซื้อเครื่องเล่น ดี วี ดี มาราคาไม่แพงนัก แต่ไม่มีใครกล้ามั่นใจได้ว่าจะสามารถให้คุณภาพตามที่เราต้องการได้ถ้าไม่ผ่านการดูแลรับรองจากหน่วยงานทางมาตรฐานทางอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง ทำนองเดียวกันสินค้าจากกลุ่มแม่บ้านกลุ่มสมาชิกเป็นสินค้าชุมชน ก็มีความพยายามนะครับที่จะเข้าไปดูแลให้ผลิตสินค้าได้ตามคุณภาพ สหกรณ์เช่นเดียวกัน วันนี้การที่สหกรณ์จะสามารถขายสินค้าหรือจำหน่ายสินค้าตามที่ผู้หาซื้อหาต้องการแล้วมีความรู้สึกว่าเขามั่นใจว่าเขาซื้อสินค้าสหกรณ์ไปแล้วเนี่ยเขาจะได้สินค้าตามมาตรฐานคุณภาพที่ควรจะเป็น ถ้าจ่ายเงินร้อยบาทเพื่อซื้อสินค้าสักชิ้นหนึ่ง แล้วคาดหวังได้ว่าสินค้านั้นเนี่ยดีหรือว่ามีคุณค่าตามที่เขาคาดหวังที่เขาต้องจ่ายเงินร้อยบาทหรืออาจต้องจ่ายเพิ่ม สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่เราเรียกกันว่าทำอย่างไรสินค้าสหกรณ์ถึงจะยกระดับและมาตรฐานจนเป็นที่เชื่อถือได้ว่าสินค้าที่ผลิตโดยสมาชิกสหกรณ์จำหน่ายโดยสหกรณ์ ทั้งเพื่อประชาชนทั่วไปและก็เพื่อพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ด้วยกัน จะพบกับความเชื่อมั่นได้เป็นอย่างดี การรณรงค์เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นต่างๆเหล่านั้นคือการสร้างมาตรฐานในสินค้าสหกรณ์ขึ้นมา ส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงจะให้รายละเอียดแต่ผมขออนุญาตจะบอกกับพวกเรานะครับว่า สินค้าที่ดีมีมาตรฐานคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดและที่สำคัญนะครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับพวกเราเองในฐานะผู้ผลิตว่าเราจะสามารถผลิตสินค้าไปแล้วขายได้จริงขายได้ดีและขายได้ราคาตามที่ต้องการ เรียนฝากพี่น้องสมาชิกสหกรณ์พี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้าซื้อหาสินค้านั้นกรุณาดูที่เรื่องมาตรฐานอาจจะเป็นสินค้าตามมาตรฐานคุณลักษณะจะเป็นสินค้าอาหารไม่ใช่อาหารสินค้าอุตสาหกรรมหรือสินค้าชุมชนก็ตาม ที่ผลิตโดยสมาชิกสหกรณ์พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ที่ผู้ผลิตก็คงต้องคำนึงถึงด้วยนะครับว่าผู้ผลิตเขาอยากได้สินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐาน เราจะได้รักษาตลาดจำหน่ายได้อย่างมีคุณภาพ และเดินดำเนินการกิจการสหกรณ์ได้อย่างต่อเนื่องเรียนเชิญชวนนะครับ
ท่านผู้ชมครับทุกวันนี้นะครับผู้บริโภคส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับเรื่องของมาตรฐานสินค้ามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสินค้าใดก็ตามถ้าหากว่าได้การรับรองมาตรฐานสินค้าจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือทั้งในแง่ของคุณภาพและความปลอดภัย กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่มีการดำเนินการรับรองมาตรฐานสินค้าสหกรณ์เรียกสั้นๆก็คือสมสนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีความสำคัญและมีขั้นตอนในการรับรองมาตรฐานสินค้าสหกรณ์อย่างไรบ้างผมจะมาร่วมพูดคุยกับผู้อำนวยการสำนักพัฒนาธุรกิจสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับผอ.นิกิจอารยพิทักษ์นะครับที่วันนี้ท่านให้เกียรติรายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ครับผอ.นิกิจครับวันนี้ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาร่วมรายการกับเราก่อนอื่นนะครับอยากให้ผอ.นิกิจพูดถึงภาพกว้างๆก่อนครับหลายคนอาจจะทราบครับแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้เลยซะด้วยซ้ำว่าสินค้ามาตรฐานสหกรณ์คืออะไรครับ
ครับสินค้ามาตรฐานสหกรณ์เนี่ยเป็นเรื่องของการผลิตภัณฑ์ของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรซึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์มีหน้าที่ที่ส่งเสริมแนะนำ
ครับ ครับ
ให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรผลิตภัณฑ์สินค้าขึ้นมา
ครับ
เราก็ให้การรับรอง
ครับ
สินค้ามาตรฐานสหกรณ์
เพราะฉะนั้นคำว่ามาตรฐานสหกรณ์ก็คือเป็นสินค้าที่มาจากสหกรณ์จริงๆ
จริงๆ
ใช่ไหมครับจากฝีมือของสมาชิกสหกรณ์
ของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่เราเข้าไปแนะนำส่งเสริมครับ
ครับซึ่งการที่จะได้รับการรับรองให้เป็นสินค้าที่เป็นมาตรฐานสหกรณ์มีขั้นตอนมีหลักเกณฑ์ในการดูยังไงบ้างครับท่านครับ
เราก็จะแบ่งประเภท
ครับ
นะครับเป็นสินค้าประเภทอาหาร
ครับ
ประเภทเครื่องดื่ม
อืม
นะครับผลิตภัณฑ์ผ้า
ครับ
เครื่องจักสาน
อย่างนี้ผ้าเป็นเครื่องจักสานครับ
นะครับเครื่องจักสาน
ครับ
นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับของตกแต่ง เช่นเครื่องประดับ
ครับ
นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกสปาเช่นมี
ครับ
สบู่นะครับยาสระผมน้ำมันหอมอะไรต่างๆสมาชิกสหกรณ์ก็เป็นผู้ผลิตนะครับ
น้ำมันหอม ครับ อ๋อ
ฉะนั้นขั้นตอนที่เขาจะ ได้รับรองเนี่ยเขาต้องผ่าน ตามระเบียบ ตามกฎหมาย
ครับ
ของทางราชการ
ครับ
เช่นถ้าเป็นอาหาร
อย่างที่เป็นอาหาร
ก็ต้องผ่านผลิต ผ่านการรับรองของออ ย
อ๋อก็คือต้องผ่านการรับรองจากหน่วยงานอื่นๆด้วยเหมือนกัน
หน่วยงานอื่นด้วย ครับ
เราถึงจะรับรอง
ถึงจะรับรอง
แสดงว่าเราอาจจะไม่ใช่เป็นหน่วยงานแรกที่จะรับรองอาจจะต้องใช้การอ้างอิงการรับรองมาตรฐานสินค้าจากหน่วยงานอื่นๆมาก่อน
ครับ เพราะมันมีกฎหมายรองรับ
เพราะมีกฎหมายรองรับ
นะครับครับ
นะครับคือสินค้ามาตรฐานสหกรณ์เนี่ยเนี่ยคือถ้าในแง่ของผู้บริโภคครับ
อืม ฮะ
ท่านผอ.เราจะมีวิธีในการดูในการตรวจสอบอย่างไรบ้างครับ
ครับก็แน่ว่าถ้ามีสัญลักษณ์ครับ
อ่าเป็นไงฮะ
มาตรฐานสหกรณ์นะครับสมส
แบบแบบ นี่ใช่ไหมฮะ
แสดงว่าผ่านการรับรอง
เป็นเครื่องหมายคล้ายๆติ๊กถูกอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะเป็นเครื่องหมาย ฮะเป็นตัวถูกเนี่ย
สินค้ามาตรฐานสหกรณ์นี่คือสติกเกอร์
ที่เราผลิต ฮะ เป็นเอกลักษณ์ของ ผลิตภัณฑ์สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่ผ่านการรับรองแล้ว
ครับ อ๋ออย่างอันนี้เนี่ยนะฮะเป็นเอ่อเข็มขัดป่านสอนนารายณ์
สอนนารายณ์
มาจากที่ไหนนะฮะ
ฮะมาจากโครงการหุบกระพง
เพชรบุรี
ฮะเพชรบุรีนะครับ
ครับอ๋อ
นี่ก็ผ่านผ่านมพชมาแล้วผ่านกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ อืม
แล้วเราก็มาดูแล้วก็รับรองแล้วก็ให้สมาชิกผลิตให้ได้มาตรฐาน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นคือเรามองในแง่ผู้บริโภคก็สามารถตรวจสอบได้จากสัญลักษณ์ที่ว่านี้
สัญลักษณ์ที่ว่านี้ครับ
นะครับและถ้าในแง่ของทางผู้ผลิตเอง
ครับ
นะครับในแง่ของชาวบ้านที่เป็นสมาชิกสหกรณ์มีสินค้าต่างๆเหล่านี้อยากจะได้รับการรับรองบ้างอยากจะมีสติกเกอร์แบบนี้ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ออกให้
ฮะ ครับ
จะต้องมีการดำเนินการจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างนะฮะ
ฮะ เราต้องให้ให้เขามีการรวมกลุ่มและมีการผลิต
เบื้องต้นเลยคือคือรวมกลุ่มก่อนนะฮะ
ฮะต้องรวมกลุ่มและมีการผลิต
รวมกลุ่มก่อน มีการผลิต
ฮะแล้วเราจะส่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัด
ครับ
เข้าไปให้คำแนะนำ
เข้าไปให้คำแนะนำในแง่มุมไหนบ้างครับ
ให้การรวมกลุ่มนะครับจะต้องมีการรวมกลุ่มแล้วก็มีการ ประชุม
ครับ
มีการลงบัญชี
อืม
นะครับและมีการใช้หลักการวิธีการสหกรณ์
ฮะ ครับ
นะครับมีการ จัดสรรผลประโยชน์นะครับ
ครับ
เรายึดหลักว่าต้องใช้วิธีการสหกรณ์
ขณะเดียวกันเห็นเห็นได้ยินว่าทางกรมเองก็จะให้คำแนะนำในการที่จะไปยื่นขอการรับรองจากหน่วยงานอื่นๆด้วย
ใช่
ใช่ไหมฮะเป็นยังไงฮะ
ถ้าในเรื่องของโรงเรือนเราก็จะให้เงินสนับสนุนอุดหนุนในการพัฒนาโรงเรือนเพื่อให้ผ่านถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารก็ต้องผ่าน
ครับ ฮะ อย.
อย.สาธารณสุขต้องมาตรวจ
ซึ่งตรงนี้ก็ให้คำแนะนำได้เหมือนกัน
ก็ให้คำแนะนำ
และก็ให้ทุนสนับสนุนในการนำไปพัฒนาต่อยอด
พัฒนาต่อยอด
เพื่อให้ผ่านมาตรฐานเขา
แล้วก็มาผ่านของกรมส่งเสริมสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดก็ให้คำแนะนำแล้วก็คัดกรองแล้วก็ส่งมายังกรมส่งเสริมสหกรณ์
ฮะ ครับ ครับข้อดีของการที่ เราได้รับการรับรองมาตรฐานสหกรณ์จะส่งผลดีกับสมาชิกสหกรณ์ในแง่มุมไหนบ้างครับผอ.
แน่นอนนะครับ
ครับ
ผู้บริโภคเนี่ย สร้างความมั่นใจกับผู้บริโภค ว่าสินค้าสหกรณ์เนี่ยที่ผ่านการรับรอง
ครับ
สินค้ามาตรฐานสมสเนี่ยว่ามีคุณภาพนะครับแล้วก็ ราคายุติธรรม
อืม
ส่วนสมาชิกแน่นอนจะได้รับความรู้ในด้านการอบรมแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
สร้างมูลค่าในสินค้าของเขา
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเป้าหมายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้ดีขึ้น
ครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ประกอบการผู้ผลิตเองนะครับสมาชิกสหกรณ์เองที่ลงมือผลิตสินค้าต่างๆก็ต้องรักษามาตรฐานใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
เราเน้นเลยในเรื่องของมาตรฐานและก็คุณภาพ
ครับ
นะครับว่าจะต้องผ่านแล้วก็ต้องปลอดภัยกับผู้บริโภค
ตรงนี้นะครับอยากให้ท่านผอ.นิกิจฝากไปถึงพี่น้องประชาชนสมาชิกสหกรณ์นะครับว่าเราจะมีการเตรียมตัวเราจะมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรเราจะทำยังไงให้สินค้าเราได้มาตรฐานแล้วก็เป็นการได้มาตรฐานแบบระยะยาวสร้างความน่าเชื่อถือสร้างความพอใจให้กับคู่ค้าหรือว่าลูกค้าที่จะมาติดต่อซื้อสินค้าของเรา
นะ โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ
นะครับประเทศไทยใช่เป็น เอ อี ซีนะครับจากตลาด
เอซีฮะครับ
หกสิบ กว่าล้านคนในประเทศก็จะเป็น หกร้อย ล้านคนใน สิบ ประเทศ
ครับตรงนี้ก็ตลาดใหญ่เหมือนกัน
ตลาดใหญ่นะครับเราก็ฝากขอให้สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่ผลิตสินค้าให้รักษาคุณภาพมาตรฐาน
ครับ
ให้อย่างยั่งยืนนะครับเราก็อยากให้สามารถ ถ้าทุกกลุ่มต้องการให้ติดต่อผ่านสำนักงานสหกรณ์จังหวัดซึ่งเรามีอยู่ทั่วประเทศ
ครับท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นเรื่องของการติดต่อการรับรองมาตรฐานสินค้าสหกรณ์กันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดตรงนี้นะครับยังมีข้อมูลอยู่อีกมากเพียงแค่เราเปิดโอกาสตัวเองเข้ามาศึกษาแล้วก็มาแสวงหาประสบการณ์นำจุดดีจุดเด่นต่างๆเอาไปพัฒนาต่อยอดสินค้าของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าในอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับเมื่อเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นที่จะเป็นตลาดแต่ว่าทุกๆประเทศในประเทศเพื่อนบ้านแถบนี้นะครับก็จะเป็นทั้งคู่แข่งและเป็นลูกค้าด้วยในขณะเดียวกันเราจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาสินค้าของเราอย่างต่อเนื่องนะครับดูเหมือนว่าเป็นเรื่องยากแต่ไม่ยากนะครับติดต่อเข้ามาที่กรมส่งเสริมสหกรณ์และสำนักงานสหกรณ์ทุกจังหวัดนะครับวันนี้ขอบคุณผอ.นิกิจมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับช่วงต่อไปเป็นช่วงของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ไปติดตามต่อกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะได้เวลาไปติดตามข่าวในช่วงเรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้กันแล้วค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบและในโอกาสที่ได้ดำเนินโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่มาครบหนึ่งทศวรรษค่ะโดยได้จัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในสี่จังหวัดด้วยกันนะคะได้แก่เชียงใหม่ขอนแก่นระยองกระบี่ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ สำหรับจังหวัดขอนแก่นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีนายณัฐวุฒิใสเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอหนองสองห้อง ภายในงานนะคะนอกจากพี่น้องเกษตรกรจะได้ร่วมลงนามถวายพระพรแล้วยังได้ชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติและได้รับความรู้จากการให้บริการคลินิกเกษตรกรเคลื่อนที่ภายใต้การบูรณาการระหว่างหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อาทิคลินิกดินคลินิกพืชคลินิกชลประทานคลินิกสหกรณ์เป็นต้นค่ะ จากนั้นนะคะนายณัฐวุฒิใสเกื้อยังได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลในโครงการการประกวดการบันทึกรายงานการประชุมและการบันทึกบัญชีของสหกรณ์นักเรียนในจังหวัดขอนแก่นซึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สนับสนุนงบประมาณเป็นเงินรางวัลให้กับโรงเรียนที่ได้รับรางวัลอีกด้วยค่ะ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา พณท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดตัวบัตรสินเชื่อเกษตรกรอย่างเป็นทางการ ณ โรงสีสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสจังหวัดร้อยเอ็ด และเพื่อประกาศดำเนินนโยบายบัตรสินเชื่อเกษตรกรพร้อมกันทั่วประเทศโครงการบัตรสินเชื่อเกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาลมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรสามารถรับบริการสินเชื่อด้วยความสะดวกรวดเร็วผ่านสินเชื่อเกษตรกรที่มีวงเงินสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดหาปัจจัยการผลิตที่จำเป็น อาทิ เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืช และน้ำมันเป็นต้นค่ะ
ทำไมต้องมีบัตรสินเชื่อเกษตรกรข้อดีข้อเสียบัตรสินเชื่อเกษตรกรหลักง่ายๆวันนี้เราไม่ต้องมีเงินไม่ต้องพกเงินเรามีวงเงินสินเชื่อเรามีบัตรเราสามารถไปรูดได้ที่สหกรณ์ที่เข้าร่วมงานนะครับหรือร้านค้าที่เข้ามาร่วมโครงการซึ่งธกสจะให้บริการในรูปของสินเชื่อวงเงินสินเชื่อสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสินค้าที่นำเข้ามาสู่จำหน่ายได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าถือเป็นโอกาสอันดีนะครับที่พี่น้องสมาชิกสหกรณ์จะได้มาใช้บริการจากสหกรณ์ทุกประเภทที่เข้าร่วมโครงการไม่ว่าสกตหรือสหกรณ์การเกษตรที่อยู่ใกล้บ้านท่านหรือท่านเป็นสมาชิกอยู่ก็เรียนเชิญชวนนะครับอยากให้มาใช้บริการและข้อดีอีกประการหนึ่งของการทำอย่างนี้เนี่ยทำให้เงินทองต่างๆที่อยู่ในวงการของสหกรณ์เนี่ยหมุนอยู่ในเวทีของสหกรณ์สหกรณ์เองก็สามารถที่จะใช้เงินได้รับมาจากการทำโครงการเนี่ยไปหมุนทำธุรกิจและขอให้เกิดประโยชน์กับสมาชิกก็ขอเรียนเชิญชวนนะครับพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ที่รับชมรายการอยู่
เข้าสู่ช่วงท้ายรายการกันแล้วนะครับ เช่นเคยครับมีไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่เราคัดเลือกมาสองฉบับที่จะส่งเสื้อสวยๆนะครับจากทางรายการส่งมอบไปให้กับท่านผู้ชมนะครับที่เราคัดเลือกมาสองฉบับวันนี้นะครับท่านแรกมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับคุณกัญญางามสงวนเขียนมาบอกว่าขอบคุณทีมงานผลิตรายการสหกรณ์ยุคใหม่นะครับที่ทำให้มีโอกาสได้รับชมรายการดีๆนะครับสามารถที่จะนำไปใช้ต่อยอดและพัฒนาในชีวิตประจำวันได้นะครับเช่นเดียวกันอีกหนึ่งฉบับเป็นไปรษณียบัตรที่ส่งเข้ามาจากโรงเรียนวัดดอนตะลุงอำเภอเมืองราชบุรีคุณเรนูคงยิ่งเขียนมาบอกว่าได้มีโอกาสรับชมรายการของเราทำให้ได้รับทราบข้อมูลความรู้ดีๆและสามารถนำไปใช้พัฒนาผลงานของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นทิ้งท้ายด้วยคำว่าดูทำนำไปใช้ครับท่านผู้ชมอื่นๆนะครับที่อยากจะมีส่วนร่วมกับทางรายการในการส่งข้อมูลข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะนะครับหรือว่าให้กำลังใจทีมงานสามารถส่งเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในขณะนี้ครับท่านผู้ชมครับกรมส่งเสริมสหกรณ์นั้นถือว่าเป็นหน่วยงานหลักที่มีหน้าที่ในการกำกับดูแลส่งเสริมพัฒนาขบวนการสหกรณ์ไทยให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงและเข้มแข็งครับ เช่นเดียวกับรายการของเรานะครับสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาที่พร้อมที่จะเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารดีๆกิจกรรมอันเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์และพี่น้องคนไทยทั้งประเทศเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในแง่ของอุดมการณ์หลักการวิธีการของสหกรณ์ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดชมรายการของเราเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ตีห้าเป็นต้นไปทางช่องสิบเอ็ดแต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานทุกคนลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ